นี่เป็นนาทีที่ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่กู้ภัยเมืองมันดาเลประเทศเมียนมาช่วยเหลือเด็กชายอายุ 6 ขวบนักเรียนชั้นอนุบาลออกมาจากใต้ซากอาคารที่พังถล่ม จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 28 มีนาคม นอกจากนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยยังสามารถช่วยเหลือชาวบ้านและเด็กๆที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารบริเวณนี้รวมแล้วประมาณ 30 คนออกมาได้ท่ามกลางความดีใจของชาวบ้านและครอบครัวค่ะตรวจสอบเบื้องต้นชาวบ้านและเด็กส่วนใหญ่ไม่พบการบาดเจ็บซึ่งเจ้าหน้าที่ได้นำตัวส่งโรงพยาบาล มีรายงานว่าเมืองมันดาเลเป็นอีกจุดที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหว บ้านเรือนประชาชนเสียหายและมีประชาชนสูญหายเป็นจำนวนมากเจ้าหน้าที่ยังเร่งค้นหาใต้ซากบ้านเรือนและอาคารขนาดใหญ่เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ติดค้างอยู่ด้านใน
นายยอดยิ่งสุภศรีอัครราชทูตที่ปรึกษาสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงย่างกุ้งครับมองว่าความเสียหายของระบบโครงสร้างพื้นฐานเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้การส่งมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์ล่าช้าครับเนื่องจากคณะเจ้าหน้าที่การทูตของไทยที่ลงพื้นที่ในกรุงเนปิดอร์ก็ประสบปัญหาการเดินทางเช่นเดียวกันครับ
ทีมที่ลงไปที่เนปิดอร์ก็รายงานมาเหมือนกันว่าถนนในเนปิดอร์เองเนี่ยคือเสียหายหนักมากในหลายๆจุด ก็เลยคิดว่าถนนเนี่ยก็เป็นอุปสรรคหนึ่งในการเข้าไปถึงพื้นที่ แต่อีกอุปสรรคหนึ่งมันก็ มีข่าวเหมือนกันอันนี้เราไม่แน่ใจว่ามันเป็นความจริงหรือไม่ที่จริงๆคนประชาชนเมียนมา หลายคนเขา ก็ไม่ได้ชอบรัฐบาลที่ไปในปัจจุบันที่มาจากการรัฐประหารนะ
สอดคล้องกับชูมอนอดีตผู้สื่อข่าวในย่างกุ้งระบุว่าอาคารที่พักเสียหายอย่างหนักมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่การกู้ภัยและการลำเลียงความช่วยเหลือเข้าไปในพื้นที่ประสบภัยยังมีข้อจำกัดค่ะ
For the rescue, the problem is that government, the current military government couldn't send the rescue team on time to even in the Naypyidaw area. There is a lot of many the government employees are living around in Naypyidaw. A lot of buildings, government buildings and also housings, they just fell down, and people, a lot of, I heard that, more than 300 people died in Naypyidaw, and more than 1,600 people died in Mandalay and Sagaing. So government couldn't send their emergency rescue team on time, and others, the local voluntary groups are helping them.
ทีมบรรเทาทุกข์ขององค์การสหประชาชาติระบุค่ะว่าจริงๆก่อนเกิดแผ่นดินไหวผู้คนเกือบ 20 ล้านคนในเมียนมาก็อยู่ในสถานการณ์ที่จำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอยู่แล้วแผ่นดินไหวยิ่งคล้ายกับการซ้ำเติมสถานการณ์นอกจากความเสียหายของระบบโครงสร้างพื้นฐานสาธารณูปโภคและคมนาคมแล้วสงครามกลางเมืองก็เป็นอุปสรรคต่อการส่งมอบความช่วยเหลือค่ะ